<laughs> กูกลับมาแล้วเว้ย พร้อมกับคนดูที่หายไป อืม ปรับเนาะ ช่างมันเถอะ โชว์โหดดีกว่า โซโล่โชว์น้อง เดี๋ยวพี่โซโล่ให้ดู เออ เฮ้ยเน็ตกลับมาแล้วใช่ปะ ทีนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรละ Yes sir งั้นก็ไม่จำเป็นต้องปรับภาพโลละมั้ง ปรับเยอะเดี๋ยวคอมระเบิด เอาไฮก็พอละ หรือจะหนีไปไลฟ์ในทวิตดีวะอุ้ย พูดและ YouTube โกรธหรือเปล่า YouTube จะโกรธเอาเนาะ อันนี้อะไร Tumble Wing ก็คือโดดแล้วจะไม่ปีกเหรอ อืม อันนี้อะไรไม่รู้ หรือคือนั่งแล้วแบบ มันจะรีวะ อาจจะจำเป็น เออซื้อไว้ก่อนละ พวกนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่จริงๆก็น่าเอาไปฆ่าผีอยู่อุ๊ อืม ไม่ยิงไง อุ้ย กระจุยเลยอ่ะแขนขาดนะชีวิตจริง นี่ตัวกระเด็นตัวบินได้เลย นี่เท่าไหร่อ่ะหมื่นหก น่าเอาไปฟาดผีอยู่แต่ อืมหนีไปไล่ในทวิตดีไหมว่า อืม จะเอาวิ่งไปหรือจะเอา นี่อะไรอ่ะสามพันไม่ได้ ไม่พอ ทำไมระเบิดสามพันหมดเลยอ่ะ แล้วตรงนั้นไปไหนอ่ะ ไอช่องลับบนหลังคาน้อง นี่ปะ อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้โห หาเรื่องเจ็บตัวแท้ๆกู ตรงนี้เหรอ หรือเขาเอาออกไปแล้ววะ แต่มีอะไรข้างบนนี้ แสดงว่ามันต้องมี อุ๊ย อะไร โอ้ ไม่ไม่หาอะไรก็ได้ มันถูกดีอะอยาก เสียงอะไร อ๋อ เออว่ะ โอ้ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า เฮ้ย หึ ฮะ อย่าบอกนะ จริงหรือเค้กลองดู จริงหรือเปล่าเนี่ย ของแท้อะของแท้ของแท้ของแท้ดูดิของแท้วะ อ๋อไม่ใช่อโด เหมือนยาเอ๋อเลย คือไงวิ่งอย่างงี้เหรอแล้วก็ อ๋อมันเพิ่มเร็วขึ้นจริงด้วย เชี่ย แต่ต้องนั่งอยู่เฉยๆแบบนั่งเออ เออเออ นั่งเออเออ นั่นก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ดีเลยแหละ หนีไปไลฟ์ในทวิตดีไหมเนี่ย เฮ้ย อืม ยอดคนดูที่ดูพร้อมกันผู้ชมที่ดูพร้อมกันหนึ่ง ไม่ได้ครับ หรือกูคุยกับตัวเอง เพราะเปิดในโทรศัพท์จอหนึ่งไม่มั้ง น่าจะคุยกับตัวเองแหละมันบ้า ไม่น่ามีใครเข้ามาดู โซโล่ โซโล่ โซโล่โชว์โซโล่ โซโล่ repo โซโล่อุ้ยโน้ตบุ๊ก โซโล่ เออมันนับตัวเองหรือเปล่าเนี่ยคนดู ไม่หรอกมั้ง โซโล่ โซโล่ เสียงดังอยู่เออโอเคเสียงดังอยู่ อู้ ไอ ไอ need ซี พี ยู อ่า คอมจาก I need ซี พี ยู นะครับ อัพอัพ เดี๋ยวไป stream ใน Twitch ดีกว่า รอสักแป๊บก่อนแบบสัก บ่าย ครึ่งแล้วกัน ไม่ก็เล่นด่านนี้จบแล้วถ้ายังไม่มีใครเข้ามาดูก็หนีไป stream ใน Twitch ละ หนีย้ายดีกว่าย้าย เสียงอะไรอะตายตายเสียงอะไร หนีไป stream ใน Twitch ดีกว่า ไฟอะไรอะ ใช่อย่างที่กูคิดไหม ว่ามันคือเอเลี่ยน จ๊ะเอ๋ ไม่มีอะไรโอ๊ยลิง มีลิงอยู่ เจียกเจียกเจียกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจียกเจียกเจียกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมาอู้ ตู้เปิดซะแล้ว ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเจียกเจียกเจียกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง หน้าจอมันเขียวขึ้นเรื่อยๆเวลาถือพวกเขียวๆเนี่ย ไม่เป็นไรวะ มันจะเขียวขึ้นเรื่อยๆเป็นอะไรวะ ขึ้นลา ขอร้องอย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาได้ไหม อย่าเพิ่งนะ เพราะว่าเจียกเจียกเจียกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันโอ้อะ อะไรอ่ะ อืม อ๋อ อยู่ดีก็บอกว่าจะปิดไลฟ์กู อะไรอ่ะ อะไรกูมีปัญหาอะไร ทำอะไรผิดวะกูก็ยังไม่ทำอะไรผิดนะ อยู่ดีจะบอกปิดไลฟ์เฉยเลย หรือไม่ชอบเพลงลิงอ่ะ เจียกเจียกเจียกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา ตรงนั้นน่ะมีของ หืม เสียง <sighs> โอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยว จบด่านนี้ไป stream Twitch ดีกว่าโอ้ ใน Twitch อย่างน้อยถึงมันจะมี bot แต่มันก็น่าจะมีคนดูบ้างแหละ มันเป็นแพลตฟอร์มไว้ไอเอาไว้ไลฟ์สดโดยเฉพาะ โอ้ยขึ้นมา อะไร เอ้ย สาวผีละ มีผีอยู่แถวนี้หรือไง ในไลฟ์มันมืดเกินไปหรือเปล่า ไหน ทำไมไม่ขยับ หมายความว่าไง ทำไมนี่ขยับ เริ่มกลัวแล้วนะ